ในค่ำคืนหนึ่งที่ร้านอาหารเล็กๆริมถนนในเมืองใหญ่มีแสงไฟสลัวอบอุ่นตัดกับเสียงดนตรีเบาๆที่ลอยมาเป็นฉากหลังลูกค้าบางส่วนกำลังนั่งดื่มพูดคุยและหัวเราะ ขณะที่พนักงานเสิร์ฟสาวคนหนึ่งชื่อมินตรากำลังเดินอย่างคล่องแคล่วระหว่างโต๊ะเธอเป็นหญิงสาวธรรมดารูปร่างผอมบางดวงตาใสที่มักเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นถึงแม้เธอจะต้องทำงานหนักทุกวันเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัวแต่ใบหน้าของเธอไม่เคยขาดรอยยิ้ม ในมุมหนึ่งของร้านมีชายร่างสูงใหญ่ในชุดสูทเรียบหรูนั่งอยู่เพียงลำพังไม่มีใครรู้ว่าชายผู้นั้นคือมหาเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งของประเทศชื่อว่าคีรินเขามาที่นี่โดยบังเอิญเพราะอยากใช้เวลาหลบหนีจากสังคมชั้นสูงที่เต็มไปด้วยพิธีรีตองและความเสแสร้งเขาสวมหมวกและเสื้อคลุมธรรมดาเพื่อไม่ให้ใครจำได้ ในขณะที่ทุกอย่างดูปกติจู่ๆประตูร้านก็ถูกผลักอย่างแรงชายสวมหน้ากากสองคนถือปืนบุกเข้ามาเสียงกรีดร้องดังขึ้นรอบร้านลูกค้าหลายคนรีบก้มลงหลบใต้โต๊ะด้วยความหวาดกลัวพนักงานบางคนตัวสั่นจนแทบขยับไม่ได้แต่ท่ามกลางความโกลาหลมินตรากลับยังคงยืนมั่นคงดวงตาของเธอสบกับคนร้ายโดยไม่แสดงความหวาดหวั่น ทุกคนอย่าขยับเอากระเป๋าโทรศัพท์เงินสดมาวางตรงนี้เสียงหนึ่งในโจรตะโกนลั่น มินตราค่อยๆก้าวออกมาเธอวางถาดอาหารลงแล้วเอ่ยเสียงเรียบแต่หนักแน่นว่าใจเย็นใจเย็นข้าไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องร้ายแรงเราให้คุณได้ทุกอย่างที่คุณต้องการแต่โปรดอย่าทำร้ายใคร น้ำเสียงสงบและท่าทีมั่นคงของเธอทำให้โจรลังเลไปชั่วขณะแขกหลายคนหันมามองเธอด้วยสายตาประหลาดใจแม้กระทั่งคีรินเองที่นั่งอยู่มุมห้องก็จ้องเธอไม่วางตาเขาไม่คาดคิดว่าพนักงานสาวธรรมดาจะสามารถควบคุมสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยอันตรายเช่นนี้ได้ โจรคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้มินตรายังคงยืนตรงไม่ถอยหลังแม้แต่ก้าวเธอค่อยๆเอากระเป๋าเงินของตัวเองยื่นให้และบอกแขกทุกคนว่าเอาของของคุณวางตรงนี้เธอข้าจะได้ไม่มีใครเจ็บตัวน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความจริงใจและความมั่นคงเหมือนแม่ที่กำลังปลอบเด็กที่ตกใจ สิ่งที่น่าประหลาดคือความสงบของมินตราแผ่ไปทั่วร้านผู้คนที่กำลังตื่นตระหนกเริ่มทำตามอย่างว่าง่ายโจรเองก็ดูเหมือนจะเสียการควบคุมเล็กน้อยเพราะสถานการณ์ไม่เป็นไปตามที่คาดคิดพวกเขาต้องการความหวาดกลัวและความโกลาหลแต่กลับได้เผชิญหน้ากับหญิงสาวที่เต็มไปด้วยความสงบอันแปลกประหลาด คีรินมองภาพนั้นด้วยหัวใจเต้นแรงเขาเห็นไม่ใช่แค่ความกล้าหาญแต่เป็นพลังบางอย่างที่ยากจะอธิบายมินตราไม่ได้ใช้ความรุนแรงไม่ได้ตะโกนโวยวายแต่กลับควบคุมสถานการณ์ได้ด้วยความสงบและเมตตา หลังจากเหตุการณ์นั้นจบลงตำรวจมาถึงทันเวลาโจรถูกจับกุมผู้คนเริ่มหายใจโล่งขึ้นแต่คีรินยังคงนั่งเงียบเหมือนกำลังคิดอะไรลึกซึ้งเขารู้สึกว่าคืนนั้นไม่ได้เปลี่ยนเพียงชะตาของผู้คนในร้านแต่ยังสะเทือนถึงจิตใจของเขาด้วย มินตรากลับไปทำงานต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเธอเดินมาเก็บโต๊ะที่คีรินนั่งดวงตายังสดใสเหมือนเดิม เธอไม่รู้เลยว่าชายที่กำลังนั่งมองเธอนั้นคือหนึ่งในมหาเศรษฐีที่มีอำนาจที่สุดในโลกและสิ่งที่เธอทำในคืนนี้กำลังจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลเพราะการตัดสินใจครั้งต่อไปของเขาจะไม่เพียงแต่สร้างความประหลาดใจให้เธอเท่านั้นแต่ยังจะสั่นสะเทือนทั้งโลก คีรินนั่งนิ่งสายตาไม่อาจละไปจากหญิงสาวตรงหน้าได้เลยเสี้ยววินาทีที่มินตรายกแก้วน้ำบนโต๊ะเขาออกไปพร้อมรอยยิ้มบางๆกลับสะกิดใจมหาเศรษฐีผู้ครอบครองทั้งธุรกิจและอำนาจมหาศาลเขาคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าผู้หญิงธรรมดาที่ไม่ได้มีอะไรพิเศษในสายตาสังคมกลับมีพลังบางอย่างที่ทำให้คนทั้งร้านสงบลงได้ภายในไม่กี่นาที นี่คือสิ่งที่แม้แต่ผู้นำประเทศหรือผู้บริหารระดับสูงก็ยังยากจะทำได้ คืนนั้นหลังร้านปิดคีรินจงใจรอจนคนอื่นกลับหมดเขาเดินเข้าไปหามินตราที่กำลังเก็บกวาดโต๊ะเธอเงยหน้าขึ้นด้วยความแปลกใจเพราะไม่รู้ว่าแขกคนนี้เป็นใครจริงๆคุณกล้าหาญมากเมื่อครู่คีรินเอ่ยขึ้นเสียงทุ้มหนักแน่นแต่แฝงความอบอุ่น มินตรายิ้มจางๆไม่หรอกค่ะฉันก็แค่พยายามไม่ให้ใครเจ็บตัวถ้าฉันตื่นกลัวไปด้วยทุกคนก็คงยิ่งแย่ คำตอบตรงไปตรงมานั้นทำให้คีรินเงียบไปเขาไม่เจอใครที่พูดด้วยความจริงใจเช่นนี้มานานในโลกของเขาผู้คนมากมายต่างสวมหน้ากากเพื่อผลประโยชน์แต่หญิงสาวตรงหน้าไม่มีสิ่งใดซ่อนเร้น แล้วคุณไม่กลัวเลยเหรอเขาถามต่อ มินตราหยุดคิดเล็กน้อยก่อนตอบว่ากลัวสิคะแต่ถ้าปล่อยให้ความกลัวควบคุมทุกอย่างคงพังหมดฉันเลยเลือกที่จะยืนให้มั่นแล้วทำเท่าที่ทำได้ คีรินจ้องเธออยู่นานเหมือนจะจดจำทุกคำพูดเขารู้สึกว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าไม่ใช่เพียงพนักงานเสิร์ฟธรรมดาแต่เป็นคนที่มีคุณค่ามากกว่าที่สังคมเคยให้ไว้ หลังจากวันนั้นคีรินก็ไม่อาจลบภาพหญิงสาวออกจากความคิดเขากลับมาที่ร้านบ่อยครั้งโดยไม่เคยเปิดเผยฐานะที่แท้จริงมินตรายังคงทำงานหนักเหมือนเดิมรอยยิ้มและความมุ่งมั่นของเธอทำให้บรรยากาศในร้านมีชีวิตชีวาทุกครั้งที่เธอเดินเข้ามาคีรินรู้สึกเหมือนโลกที่วุ่นวายภายนอกสงบลง คืนหนึ่งเขาสังเกตว่ามินตราดูเหนื่อยล้าเป็นพิเศษใต้ตาคล้ำมือหยาบกร้านจากการทำงานหนักเขาอดถามไม่ได้ว่าคุณทำงานกี่ที่กันแน่ มินตราหัวเราะเบาๆก่อนตอบว่าสองที่ข้าบางวันก็สามที่ต้องหาเงินส่งน้องเรียนอีกทั้งยังต้องดูแลแม่ที่ป่วยอยู่บ้าน คำตอบนั้นสะเทือนใจคีรินเขาไม่เคยขาดแคลนสิ่งใดในชีวิตแต่กลับรู้สึกว่างเปล่าขณะที่หญิงสาวตรงหน้ามีภาระหนักอึ้งแต่ยังสามารถยิ้มและมีพลังใจได้ คีรินเริ่มมองโลกต่างออกไปผ่านสายตาของมินตราเขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าความร่ำรวยมหาศาลที่เขามีเคยสร้างคุณค่าที่แท้จริงให้กับใครหรือไม่สิ่งที่เขาเห็นจากหญิงสาวคือการเสียสละโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเป็นบทเรียนที่เงินทองซื้อไม่ได้ วันต่อมาคีรินได้ยินบทสนทนาของมินตรากับเพื่อนพนักงานเธอพูดถึงความฝันเล็กๆของตัวเองว่าอยากเปิดร้านอาหารเล็กๆที่อบอุ่นให้เด็กยากจนมานั่งกินได้ฟรีบ้างในบางวันความฝันเรียบง่ายนั้นกลับทำให้หัวใจคีรินสั่นสะเทือนยิ่งกว่าดีลธุรกิจพันล้านครั้งไหนๆเขาเริ่มคิดแผนบางอย่างในใจแต่ยังไม่เผยออกมาคีรินใช้เวลาเรียนรู้ชีวิตของมินตรามากขึ้น เขาเห็นว่าแม้เธอจะเหนื่อยล้าแต่ก็ไม่เคยบ่นเขาเห็นว่าเธอมีความเมตตาต่อลูกค้าทุกคนไม่ว่าจะจนหรือรวยเธอปฏิบัติอย่างเท่าเทียมเสมอ คืนหนึ่งหลังร้านปิดเขาเดินเข้าไปอีกครั้งคราวนี้เขาถอดหมวกและเสื้อคลุมออกเผยให้เห็นตัวตนที่แท้จริงมินตราตกตะลึงไปชั่วครู่เพราะภาพของมหาเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพลที่เธอเคยเห็นแต่ในข่าวกลับมายืนอยู่ตรงหน้าเธอ คุณ คุณคือ มินตราพูดไม่ออก คีรินยิ้มบางๆใช่ผมคือคีรินแต่ที่ผมอยากให้คุณรู้คือผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อให้ใครยกย่องผมมาที่นี่เพราะคุณคุณทำให้ผมเห็นสิ่งที่ผมลืมไปนานแล้ว มินตรานิ่งอึ้งใจเต้นแรงจนแทบไม่เชื่อว่ามันเป็นความจริงชายผู้ยิ่งใหญ่คนนี้พูดกับเธอด้วยสายตาจริงใจ คุณไม่ต้องเข้าใจทุกอย่างตอนนี้เขากล่าวต่อแต่ผมอยากขอให้คุณเล่าให้ผมฟังว่าฝันของคุณจริงๆคืออะไร มินตราก้มหน้าน้ำตาเอ่อในดวงตาเธอไม่เคยคิดว่าจะมีใครสนใจความฝันเล็กๆของพนักงานเสิร์ฟธรรมดาแต่เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นเธอก็พูดด้วยเสียงที่สั่นเล็กน้อยว่าฉันอยากมีร้านอาหารข้าร้านที่ทำให้คนยากจนมีที่พึ่งมีอาหารอุ่นๆกินโดยไม่ต้องกังวล คีรินยืนนิ่งความจริงใจของเธอเหมือนเปลวไฟที่จุดขึ้นในใจเขาสิ่งที่เขาเคยแสวงหามาตลอดชีวิตชื่อเสียงอำนาจเงินทองกลับไม่เคยให้ความหมายเท่าประโยคธรรมดานี้เลย ตั้งแต่คืนนั้นความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ก็เริ่มเปลี่ยนไปคีรินเริ่มปรากฏตัวบ่อยครั้งขึ้นไม่ใช่ในฐานะมหาเศรษฐีผู้สูงส่งแต่ในฐานะชายคนหนึ่งที่อยากเข้าใจโลกของเธอเขาช่วยมินตราเสิร์ฟอาหารคุยกับลูกค้าและเรียนรู้ความเหน็ดเหนื่อยของงานที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน ผู้คนในร้านต่างแปลกใจที่เห็นชายแปลกหน้าที่ท่าทางภูมิฐานแต่กลับยอมทำงานเหมือนพนักงานทั่วไปและทุกครั้งที่มินตราหัวเราะหรือพูดอะไรคีรินก็มักเงียบฟังด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเคารพและชื่นชม เวลาผ่านไปเขายิ่งมั่นใจว่าหญิงสาวผู้นี้คือแรงบันดาลใจที่เขาตามหามาตลอด แต่สิ่งที่เขากำลังคิดจะทำต่อไปนั้นไม่ใช่แค่การช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆหากแต่เป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเปลี่ยนทั้งชีวิตของมินตราและอาจเปลี่ยนโลกทั้งใบ คีรินเริ่มใช้เวลาหลังเลิกงานอยู่ในร้านกับมินตรามากขึ้นเขาเรียนรู้ว่าผู้หญิงคนนี้มีหัวใจที่ไม่ธรรมดาเธอไม่เคยบ่นเรื่องความเหนื่อยยากแต่กลับห่วงใยคนอื่นเสมอบางครั้งแม้กระทั่งเก็บเศษอาหารที่เหลือจากลูกค้ามาใส่กล่องเพื่อนำไปให้เพื่อนบ้านที่ลำบากกว่าเธอเล่าเรื่องราวชีวิตอย่างไม่ปิดบังเรื่องแม่ที่ป่วยติดเตียงเรื่องน้องชายที่กำลังศึกษาในมหาวิทยาลัยซึ่งเธอเป็นคนหาเงินส่งเสียและความฝันเล็กๆที่ดูเหมือนแทบจะเป็นไปไม่ได้สำหรับคนธรรมดาอย่างเธอ คีรินฟังทุกถ้อยคำด้วยความตั้งใจความจริงใจของมินตราทำให้เขาได้เห็นสิ่งที่เขาขาดไปในชีวิตความหมายของการมีอยู่ไม่ใช่เพียงการสะสมทรัพย์สินหรืออำนาจแต่คือการสร้างคุณค่าให้แก่ผู้อื่นเขาเริ่มถามตัวเองซ้ำๆว่าทั้งชีวิตที่ผ่านมาของเขาเขาทำเพื่ออะไรและมันสำคัญจริงหรือไม่ถ้าไม่มีความสุขที่แท้จริง คืนหนึ่งหลังร้านปิดมินตรากำลังเก็บกวาดคีรินนั่งมองเธออย่างเงียบๆก่อนจะเอ่ยว่าคุณรู้ตัวไหมว่าคุณเป็นคนพิเศษ มินตราหยุดมือแล้วหัวเราะเบาๆไม่หรอกค่ะฉันก็เป็นผู้หญิงธรรมดาที่ต้องทำงานหนักเพื่อเอาตัวรอด ไม่คีรินพูดช้าๆคนที่สามารถทำให้คนอื่นสงบลงได้ท่ามกลางความกลัวคนที่ยังยิ้มได้แม้ตัวเองจะเหนื่อยคนแบบนี้ไม่ใช่ธรรมดาเลย มินตรานิ่งไปครู่หนึ่งดวงตาของเธอสะท้อนแสงไฟสลัวราวกับกำลังพยายามเข้าใจความหมายที่แท้จริงของคำพูดนั้นเธอไม่รู้เลยว่าคำพูดของเขาไม่ได้เป็นเพียงการปลอบใจแต่เป็นความจริงที่มหาเศรษฐีผู้ผ่านโลกมามากมายนับไม่ถ้วนได้ค้นพบ ไม่นานต่อมาคีรินก็เริ่มพามินตราออกไปข้างนอกบ้างไม่ใช่ร้านหรูหรือโรงแรมระดับห้าดาวแต่เป็นการพาเธอไปดูโลกที่เธอไม่ค่อยได้เห็นเช่นศูนย์เลี้ยงเด็กกำพร้ามูลนิธิช่วยเหลือผู้ยากไร้และโครงการพัฒนาชุมชนเขาอยากให้เธอรู้ว่าโลกกว้างกว่าที่คิดและความฝันเล็กๆของเธออาจสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ มินตราเริ่มมองเขาในมุมใหม่เธอเห็นไม่ใช่แค่ชายผู้มั่งคั่งแต่เป็นคนที่พร้อมจะฟังพร้อมจะลงมือทำและพร้อมจะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายได้หากอยู่กับเธอ แต่ในใจลึกๆเธอก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมมหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ถึงเลือกให้ความสนใจกับเธอเพียงคนเดียว คืนหนึ่งขณะทั้งสองนั่งดื่มกาแฟในร้านเล็กๆคีรินพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังถ้าผมบอกว่าจะทำให้ความฝันของคุณเป็นจริงคุณจะเชื่อไหม มินตราหันมามองตาโตคุณหมายถึงร้านอาหารที่ฉันอยากเปิดน่ะเหรอคะ ใช่เขาพยักหน้าไม่ใช่แค่ร้านเดียวแต่ผมอยากให้มันกลายเป็นสถานที่ที่คนจนไม่ต้องกลัวความหิวเป็นที่ที่เด็กกำพร้าได้กินข้าวอย่างอบอุ่นผมอยากทำให้ความฝันของคุณขยายใหญ่กว่าที่คุณเคยคิด หัวใจของมินตราเต้นแรงน้ำตาคลอเบ้าโดยไม่รู้ตัวเธอไม่เคยคิดว่าความปรารถนาธรรมดาที่แอบซ่อนไว้ในใจมาตลอดจะมีใครสักคนหยิบขึ้นมาสนใจจริงจัง แต่ทำไมต้องเป็นฉันคะ เธอถามเสียงสั่นคุณมีเงินมากพอที่จะสร้างทุกอย่างได้ด้วยตัวเองแล้วทำไมต้องฟังความฝันเล็กๆของฉัน คีรินสบตาเธอด้วยแววแน่วแน่เพราะสิ่งที่คุณมีคือหัวใจที่ผมไม่มีคุณไม่มองโลกผ่านตัวเลขหรือกำไรแต่คุณมองผ่านความเมตตาและความจริงใจผมอาจมีเงินแต่คุณมีวิญญาณที่จะทำให้มันมีความหมาย คำพูดนั้นทำให้มินตราเงียบไปเธอรู้ว่าชายตรงหน้าไม่ได้พูดเล่นเขากำลังพูดจากใจจริงและนั่นยิ่งทำให้เธอทั้งซาบซึ้งและหวาดกลัวเพราะสิ่งที่เขากำลังเสนอมันใหญ่เกินกว่าที่เธอเคยฝันไว้ จากวันนั้นทั้งคู่เริ่มลงมือวางแผนคีรินใช้เครือข่ายและอิทธิพลของตนเองเปิดโครงการบ้านอาหารแห่งความหวังโดยมีมินตราเป็นหัวใจสำคัญทุกการออกแบบทุกแนวคิดเขาให้เธอเป็นคนตัดสินใจเขาเพียงแค่เป็นผู้สนับสนุนอยู่ข้างหลัง มินตราต้องเรียนรู้สิ่งใหม่มากมายตั้งแต่การบริหารจัดการร้านการประสานงานกับมูลนิธิไปจนถึงการดูแลอาสาสมัครแต่ทุกครั้งที่เธอท้อคีรินก็คอยอยู่ใกล้ๆย้ำให้เธอจำว่าความฝันนี้เริ่มต้นจากหัวใจของเธอเอง เมื่อร้านแรกเปิดตัวขึ้นมันไม่ได้หรูหราหรือโอ่อ่าแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นผนังร้านถูกตกแต่งด้วยภาพวาดเด็กๆโต๊ะไม้เรียบง่ายวางเรียงอย่างเป็นระเบียบกลิ่นอาหารหอมกรุ่นลอยออกมาต้อนรับทุกคนที่เดินเข้ามาเด็กกำพร้าคนเร่ร่อนและผู้ยากไร้ได้มีที่นั่งกินข้าวฟรีอย่างมีศักดิ์ศรีผู้คนเริ่มพูดถึงร้านนี้ปากต่อปากจนมันกลายเป็นแรงบันดาลใจให้หลายชุมชนอยากลอกแบบไปทำบ้าง ภาพของมินตราที่เดินเสิร์ฟอาหารให้เด็กๆด้วยรอยยิ้มกลายเป็นภาพที่ถูกบันทึกและเผยแพร่ไปทั่วโลกไม่มีใครคาดคิดว่าพนักงานเสิร์ฟธรรมดาจะกลายเป็นผู้หญิงที่เปลี่ยนแปลงสังคมได้และเมื่อผู้สื่อข่าวสืบจนรู้ว่าผู้อยู่เบื้องหลังคือมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของประเทศ ข่าวนี้ก็ยิ่งแพร่กระจายรวดเร็วราวกับไฟลามทุ่ง แต่สิ่งที่ทำให้โลกตกตะลึงไม่ใช่เพียงการที่คีรินลงทุนมหาศาลเพื่อสร้างร้านอาหารการกุศลหากแต่เป็นการที่เขาประกาศอย่างเปิดเผยว่าแรงบันดาลใจทั้งหมดมาจากผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งมินตราพนักงานเสิร์ฟที่คืนหนึ่งยืนหยัดอย่างสงบต่อหน้าโจรติดอาวุธ เมื่อชื่อของมินตราถูกกล่าวถึงพร้อมกับโครงการบ้านอาหารแห่งความหวังโลกทั้งโลกก็หันมาจับตามองเธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความเมตตาในทันทีสื่อทั้งในและต่างประเทศต่างพากันมาขอสัมภาษณ์เธอถูกถ่ายภาพถูกบันทึกเรื่องราวลงในนิตยสารชื่อดังแต่ท่ามกลางแสงไฟและเสียงปรบมือมินตรากลับยังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนเดิม เธอยืนยันเสมอว่าความสำเร็จทั้งหมดไม่ใช่ของเธอคนเดียวแต่เป็นเพราะทุกคนที่ร่วมมือกัน คีรินเฝ้ามองปรากฏการณ์นี้ด้วยหัวใจที่อุ่นวาบเขารู้สึกภาคภูมิใจแต่ก็สัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไปในตัวเองเขาไม่ใช่มหาเศรษฐีที่ผู้คนเคยรู้จักอีกต่อไปเขาไม่ได้วัดคุณค่าของตนด้วยจำนวนหุ้นหรือรายได้มหาศาลแต่ด้วยรอยยิ้มที่เห็นบนใบหน้าของเด็กๆที่นั่งกินข้าวอย่างอิ่มท้อง หลายครั้งที่คีรินแอบนั่งมองมินตราในครัวเธอคอยจัดการอาหารคอยพูดคุยกับอาสาสมัครและกอดเด็กกำพร้าอย่างอ่อนโยนภาพนั้นสลักแน่นในความทรงจำของเขาเหมือนคำตอบที่เขาตามหามาทั้งชีวิตความสุขที่แท้จริงคือการให้ แต่เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปเมื่อร้านเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นก็ย่อมมีทั้งผู้ที่สนับสนุนและผู้ที่ต่อต้านนักธุรกิจบางคนมองว่าการกระทำของคีรินเป็นการทำลายสมดุลตลาดอาหารราคาประหยัดขณะที่นักการเมืองบางฝ่ายก็มองว่ามันเป็นเพียงภาพลักษณ์เพื่อผลประโยชน์ทางสังคมข่าวลือเริ่มแพร่กระจายบางคนกล่าวหามินตราว่าเป็นเพียงหุ่นเชิดที่ถูกมหาเศรษฐีใช้สร้างภาพ มินตราเจ็บปวดกับคำกล่าวหาแต่เธอยังคงยืนหยัดเธอบอกกับคีรินว่าฉันไม่สนหรอกว่าคนอื่นจะพูดอะไรขอแค่เด็กๆที่นี่ได้กินข้าวทุกวันนั่นก็พอแล้ว คำพูดนั้นยิ่งตอกย้ำความจริงที่คีรินรู้ดีมินตราไม่ได้หวังชื่อเสียงไม่หวังแม้แต่คำขอบคุณสิ่งเดียวที่เธอต้องการคือเห็นคนอื่นมีชีวิตที่ดีขึ้นและนั่นคือสิ่งที่ทำให้เธอแตกต่างจากคนทั้งโลก เวลาผ่านไปโครงการขยายไปยังหลายเมืองร้านอาหารแห่งความหวังถูกสร้างขึ้นต่อเนื่องและทุกแห่งล้วนมีภาพวาดเด็กๆประดับผนังเหมือนกันบรรยากาศอบอุ่นเหมือนบ้านมันไม่ใช่เพียงสถานที่กินอาหารแต่กลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ผู้ยากไร้สามารถรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า แต่ยิ่งโครงการเติบโตมากเท่าไรแรงกดดันก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นมินตราต้องรับมือกับการประชุมการวางแผนและการตัดสินใจที่ใหญ่เกินกว่าที่เธอเคยเผชิญเธอเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าจนบางครั้งเผลอคิดว่าตนเองอาจไม่เหมาะกับบทบาทที่โลกมอบให้ คืนหนึ่งมินตรานั่งเงียบอยู่ในร้านหลังจากทุกคนกลับหมดคีรินเดินเข้ามาและเห็นแววตาอ่อนแรงของเธอเขานั่งลงข้างๆและเอ่ยเบาๆว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดนี้คนเดียว มินตราหันมามองด้วยน้ำตาคลอแต่คนทั้งโลกกำลังมองที่ฉันทุกอย่างดูเหมือนเกินกว่าที่ฉันจะรับไหว คีรินยื่นมือไปจับมือเธอแน่น คุณไม่ได้อยู่คนเดียวผมจะอยู่ตรงนี้เสมอคุณคือหัวใจแต่หัวใจไม่จำเป็นต้องเต้นเพียงลำพังเราจะทำมันไปด้วยกัน ประโยคเรียบง่ายนั้นทำให้มินตรารู้สึกเหมือนได้รับพลังใหม่เธอรู้ว่าการเดินทางนี้ยังอีกยาวไกลแต่เมื่อมีใครสักคนที่เธอสามารถพึ่งพิงได้เธอก็พร้อมที่จะก้าวต่อ ไม่นานหลังจากนั้นมูลนิธิระดับโลกหลายแห่งเริ่มติดต่อเข้ามาเพื่อขอร่วมมือและขยายโครงการไปยังประเทศอื่นๆสิ่งที่เริ่มต้นจากร้านอาหารเล็กๆเพียงแห่งเดียวกลายเป็นขบวนการที่ขยายไปทั่วโลกในเวลาอันรวดเร็ว มันไม่ใช่เพียงโครงการของมหาเศรษฐีกับพนักงานเสิร์ฟธรรมดาอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นแรงบันดาลใจของมนุษยชาติ ท่ามกลางการเติบโตที่ยิ่งใหญ่มินตรายังคงเลือกใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนเดิม เธอยังคงเดินเข้าไปในครัวลงมือหั่นผักต้มแกงและยื่นจานอาหารให้เด็กๆด้วยมือของเธอเองทุกครั้งที่เธอทำแบบนั้นคีรินก็มักจะยืนมองเงียบๆและคิดว่าโลกทั้งโลกอาจไม่เคยรู้เลยว่าผู้หญิงที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์นี้ยังคงเป็นเพียงมินตราคนเดิมพนักงานเสิร์ฟที่เคยยืนหยัดอย่างสงบในคืนแห่งความโกลาหลแต่ในใจของเขาเขารู้ว่าภาพนั้นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ยังไม่จบและสิ่งที่เขากำลังจะทำต่อไปจะไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตของมินตราและผู้คนที่ได้ประโยชน์จากโครงการนี้เท่านั้นแต่จะกลายเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาการก้าวออกจากโลกแห่งธุรกิจและอำนาจเพื่ออุทิศทุกสิ่งให้กับความฝันของผู้หญิงคนหนึ่งที่สอนเขาว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงคือการแบ่งปัน ข่าวการตัดสินใจของคีรินที่เริ่มถอนตัวจากธุรกิจบางส่วนเพื่ออุทิศเวลาและทรัพย์สินให้กับโครงการของมินตราสร้างความตื่นตระหนกในวงการการเงินทั่วโลกนักลงทุนบางกลุ่มไม่เข้าใจว่าทำไมชายที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จเชิงธุรกิจถึงเลือกเดินเส้นทางที่ดูเหมือนไม่สร้างผลกำไรแต่แทนที่จะถูกมองว่าเป็นการสูญเสียกลับกลายเป็นแรงกระเพื่อมที่ทำให้องค์กรอื่นๆหันมาให้ความสำคัญกับการคืนกลับสู่สังคมมากขึ้น ในขณะเดียวกันมินตราก็เริ่มได้รับเชิญไปบรรยายในงานระดับนานาชาติเธอยืนอยู่บนเวทีใหญ่ต่อหน้าผู้ฟังนับพันไม่ได้พูดด้วยถ้อยคำวิจิตรหรือภาษาซับซ้อนแต่พูดด้วยความจริงใจที่ออกมาจากหัวใจเธอเล่าเรื่องวันหนึ่งที่ร้านอาหารเล็กๆถูกปล้นเล่าถึงความกลัวที่แท้จริงและการตัดสินใจที่จะสงบเพื่อรักษาชีวิตคนอื่นเอาไว้เสียงของเธอสั่นเล็กน้อยแต่มั่นคงจนผู้ฟังหลายคนถึงกับน้ำตาคลอ ความกล้าหาญไม่ใช่การไม่มีความกลัวเธอกล่าวแต่คือการยืนหยัดแม้จะรู้ว่ากำลังกลัวและเมื่อเรายืนหยัดเพื่อคนอื่นโลกทั้งโลกก็อาจเปลี่ยนแปลงได้จากการกระทำเล็กๆเพียงครั้งเดียว คำพูดนั้นถูกถ่ายทอดไปทั่วโลกและกลายเป็นวลีที่ถูกจดจำไปอีกนาน คีรินมองจากด้านหลังเวทีดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจเขารู้ว่ามินตราไม่ใช่เพียงแรงบันดาลใจของเขาอีกต่อไปแต่เป็นแรงบันดาลใจของโลกทั้งใบทว่าลึกๆแล้วเขาก็รู้ด้วยว่าแรงกดดันมหาศาลที่ถาโถมเข้ามาอาจทำให้หญิงสาวผู้เปราะบางต้องล้มลงได้หากไม่มีใครคอยปกป้อง คืนหนึ่งหลังจากการบรรยายใหญ่ที่เมืองหนึ่งในยุโรปมินตรานั่งอยู่ที่ระเบียงโรงแรมมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยแสงดาวเธอถอนหายใจเบาๆบางครั้งฉันก็คิดนะคะว่าตัวเองเหมาะสมจริงๆหรือเปล่าที่จะเป็นคนยืนอยู่ตรงนี้ คีรินที่นั่งอยู่ข้างๆเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดช้าๆว่าโลกไม่ได้เลือกคนที่เพียบพร้อมที่สุดโลกเลือกคนที่กล้าพอจะทำในสิ่งที่ถูกต้องและคืนนั้นคุณคือคนที่เลือกยืนหยัด มินตราหันไปสบตาเขาน้ำตาคลอเบ้าอีกครั้งเธอรู้ว่าเขาไม่ได้พูดเพื่อปลอบใจแต่พูดเพราะเชื่อจริงๆแม้โครงการจะขยายตัวอย่างรวดเร็วแต่มินตรายังคงไม่เปลี่ยนแปลงเธอยังคงเดินเข้าไปในครัวเหมือนเดิมยังคงนั่งกินข้าวกับเด็กๆและยังคงพูดคุยกับผู้คนอย่างจริงใจเธอไม่เคยยอมให้แสงไฟของชื่อเสียงกลบความเป็นธรรมชาติของตนเองและนี่คือสิ่งที่ทำให้ผู้คนยิ่งรักและศรัทธา แต่ยิ่งเวลาผ่านไปเสียงวิจารณ์ก็ยิ่งดังขึ้นหลายคนสงสัยว่าความสัมพันธ์ระหว่างมหาเศรษฐีกับพนักงานเสิร์ฟที่กลายเป็นผู้หญิงที่มีอิทธิพลระดับโลกนั้นคืออะไรข่าวลือมากมายถูกเขียนทั้งเรื่องรักทั้งเรื่องผลประโยชน์บางสื่อถึงขั้นพยายามบิดเบือนว่าโครงการนี้เป็นเพียงกลยุทธ์การตลาดของคีริน มินตราเครียดกับข่าวลือเหล่านี้มากกว่าที่เธอจะแสดงออกเธอกลัวว่าความบริสุทธิ์ใจของโครงการจะถูกทำให้มัวหมองกลัวว่าเด็กๆที่ได้รับประโยชน์จะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการโจมตีแต่ทุกครั้งที่เธอใกล้จะท้อคีรินก็จะปรากฏตัวขึ้นเสมอ เราจะไม่หยุดเพียงเพราะเสียงวิจารณ์เขากล่าวด้วยสายตาแน่วแน่ตราบใดที่เด็กคนหนึ่งยังยิ้มได้เพราะเรานั่นก็คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าเสียงใดๆคำพูดนั้นกลายเป็นเสาหลักในใจมินตราเธอเริ่มเรียนรู้ที่จะไม่ปล่อยให้เสียงภายนอกมากำหนดคุณค่าของสิ่งที่เธอทำและหันกลับมาโฟกัสที่รอยยิ้มและความอิ่มท้องของผู้คนจริงๆไม่นานหลังจากนั้นคีรินประกาศขายหุ้นจำนวนมหาศาลในบริษัทของตนและใช้เงินทุนก้อนใหญ่จัดตั้งกองทุนถาวรเพื่อสนับสนุนบ้านอาหารแห่งความหวังในหลายประเทศการตัดสินใจครั้งนี้ทำให้โลกทั้งโลกสั่นสะเทือนเพราะไม่เคยมีมหาเศรษฐีคนใดสละทรัพย์สินส่วนใหญ่ของตนเพื่อโครงการการกุศลอย่างเต็มใจเช่นนี้มาก่อน ข่าวดังกล่าวกลายเป็นพาดหัวใหญ่ทุกสำนักบางคนยกย่องว่าเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคสมัยขณะที่บางคนยังคงสงสัยในแรงจูงใจแต่สำหรับมินตราสิ่งเดียวที่เธอเห็นคือความจริงใจในแววตาของคีรินและความตั้งใจที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน เธอเคยถามเขาตรงๆในคืนหนึ่งว่าคุณไม่กลัวเหรอคะที่จะสูญเสียสิ่งที่สร้างมาทั้งชีวิต คีรินยิ้มอ่อนดวงตาเป็นประกายที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนผมไม่ได้สูญเสียเลยสักนิดมินตราผมแค่เปลี่ยนมันให้เป็นสิ่งที่มีค่าจริงๆเท่านั้นเอง คำตอบนั้นสั้นแต่หนักแน่นพอที่จะทำให้มินตราเงียบงันเธอไม่เคยคิดว่าคนที่มีอำนาจสูงสุดทางการเงินจะพูดประโยคที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังเช่นนี้ได้ และแล้วโครงการก็เดินหน้าไปไกลกว่าที่ใครจะคาดคิดเมืองเล็กๆในหลายประเทศเริ่มมีบ้านอาหารแห่งความหวังเกิดขึ้นทีละแห่งราวกับดอกไม้ที่ผลิบานพร้อมกันในฤดูใบไม้ผลิผู้คนจากทุกมุมโลกต่างเดินทางมาเยี่ยมชมเพื่อเรียนรู้แบบอย่างและบางแห่งก็ลอกแบบไปสร้างต่อโดยไม่ต้องรอการสนับสนุนจากกองทุนกลางอีกด้วย ภาพเด็กๆที่หัวเราะอย่างอิ่มท้องภาพผู้คนที่ได้รับอาหารโดยไม่ต้องอับอายกลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของความหวังและทุกครั้งที่มีใครถามว่าใครคือผู้ก่อตั้งคำตอบที่ถูกบันทึกเสมอคือมินตราหญิงสาวธรรมดาที่เคยเป็นเพียงพนักงานเสิร์ฟ แต่เรื่องราวยังไม่จบอยู่แค่นั้นเพราะคีรินรู้ดีว่าสิ่งที่เขากำลังจะทำต่อไปจะยิ่งใหญ่กว่าที่โลกเคยเห็นและจะทำให้ชื่อของมินตราไม่ได้เป็นเพียงตำนานของร้านอาหารแห่งความหวังแต่กลายเป็นแรงบันดาลใจที่จะสั่นสะเทือนประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ และแล้ววันที่หลายคนไม่คาดคิดก็มาถึงเมื่อคีรินประกาศบนเวทีระดับโลกท่ามกลางผู้แทนจากนานาประเทศว่า เขาจะสละทรัพย์สินเกือบทั้งหมดของตนเพื่อก่อตั้งเครือข่ายโครงการช่วยเหลือผู้ยากไร้ในทุกทวีปโลกทั้งใบเงียบลงในเสี้ยววินาที ก่อนจะตามมาด้วยเสียงปรบมือกึกก้องที่สั่นสะเทือนราวกับคลื่นทะเล ไม่มีที่สิ้นสุดภาพชายผู้เคยเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งก้าวลงจากบัลลังก์แห่งอำนาจทางการเงินด้วยรอยยิ้ม และยื่นมือให้หญิงสาวธรรมดาที่ครั้งหนึ่งเคยยืนเสิร์ฟน้ำในร้านอาหารเล็กๆข้างถนน สื่อมวลชนทั่วโลกต่างพร้อมใจกันยกให้เหตุการณ์นี้ เป็นจุดเปลี่ยนของศตวรรษเด็กๆ ที่เคยหิวโหยมีอาหารกินผู้สูงอายุที่เคยถูกทอดทิ้งมีที่พักพิง และผู้คนที่เคยสิ้นหวังกลับมามีรอยยิ้มทุกภาพสะท้อนออกไปไกลเกินกว่าตัวเลขหรือกำไรใดๆที่โลกเคยยึดถือเป็นคุณค่า มินตราในวันนั้นไม่ใช่เพียงพนักงานเสิร์ฟอีกต่อไปเธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งที่แฝงอยู่ในความอ่อนโยนกลายเป็นแรงบันดาลใจที่พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าแม้เพียงการตัดสินใจเล็กๆในคืนที่เต็มไปด้วยความกลัวก็สามารถสร้างคลื่นที่ส่งผลไปทั่วทั้งมนุษยชาติได้ตลอดกาลเธอยืนเคียงข้างคีรินไม่ใช่ในฐานะผู้ตามแต่ในฐานะผู้ร่วมสร้างตำนานใหม่ของโลก แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องราวนี้ยิ่งใหญ่เหนือกว่าความสำเร็จและชื่อเสียงคือความจริงที่ว่าทั้งหมดนี้เกิดจากหัวใจของมนุษย์ไม่ใช่จากยุทธวิธีทางธุรกิจไม่ใช่จากภาพลักษณ์ทางสังคมแต่จากความจริงใจของคนสองคนที่เลือกจะยืนหยัดเพื่อผู้อื่นโลกไม่เคยลืมภาพคีรินที่ก้มศีรษะลงต่อหน้ามินตราและกล่าวเพียงว่าคุณคือคนที่สอนให้ผมรู้จักคำว่าเพียงพอ คำพูดนั้นถูกบันทึกลงในประวัติศาสตร์กลายเป็นแรงกระตุ้นให้มหาเศรษฐีอีกหลายคนเริ่มหันมาใช้ทรัพย์สินของตนเพื่อประโยชน์ของสังคมและสร้างการเปลี่ยนแปลงในวงกว้างราวกับไฟที่จุดติดจากประกายเล็กๆเพียงหนึ่งประกาย เมื่อเวลาผ่านไปหลายสิบปีภาพของมินตราและคีรินถูกแขวนอยู่ในโรงเรียนหลายแห่งบนกำแพงของบ้านอาหารแห่งความหวังที่กระจายอยู่ทั่วโลกเด็กๆรุ่นใหม่ที่เกิดขึ้นมาในยุคที่ไม่รู้จักความหิวโหยถูกเล่าขานเรื่องราวของหญิงสาวผู้ยืนหยัดในคืนที่เต็มไปด้วยความกลัว และมหาเศรษฐีผู้ละทิ้งบัลลังก์แห่งทองคำเพื่อหัวใจของผู้คน ไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัยเรื่องราวนี้ยังคงถูกนำมาพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะมันไม่ใช่เพียงตำนานของคนสองคนแต่เป็นบทเรียนของโลกทั้งใบว่าแท้จริงแล้วความยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราสะสมแต่อยู่ที่สิ่งที่เรามอบคืนให้ มินตราในบั้นปลายชีวิตยังคงนั่งอยู่ท่ามกลางเด็กๆหัวเราะพูดคุยเหมือนวันแรกที่เธอเริ่มต้นเธอไม่เคยยกตนว่าเป็นผู้กอบกู้โลกแต่กล่าวเพียงว่าฉันก็แค่ผู้หญิงธรรมดาที่ไม่อยากเห็นใครต้องร้องไห้เพราะความหิวคำพูดเรียบง่ายนั้นสะท้อนพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าถ้อยคำสวยหรูใดๆและเมื่อมินตราหลับตาลงในคืนสุดท้ายโลกทั้งใบต่างร่วมไว้อาลัยด้วยแสงเทียนที่ส่องสว่างไปทั่วเมืองใหญ่และหมู่บ้านเล็กๆบางคนกล่าวว่าแสงเหล่านั้นคือดวงดาวที่เธอเคยมองบนฟ้าในคืนแห่งความกลัวและบัดนี้กลายเป็นดวงดาวที่ส่องทางให้มนุษยชาติเดินไปข้างหน้าโดยไม่หวาดหวั่นอีกต่อไป เรื่องราวของคีรินและมินตราจึงไม่ใช่แค่บทสรุปของมหาเศรษฐีกับพนักงานเสิร์ฟธรรมดาแต่คือประกาศแห่งศรัทธาว่าแม้ในโลกที่เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวและการแย่งชิงยังมีพื้นที่ให้ความกล้าหาญและความเมตตาได้อย่างรากและทำให้โลกทั้งใบเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ นี่คือมรดกที่แท้จริงที่ทั้งสองทิ้งไว้ ไม่ใช่ตึกระฟ้า ไม่ใช่ตัวเลขในบัญชีธนาคาร แต่คือการสอนให้โลกเข้าใจว่าความกล้าหาญเพียงครั้งเดียวของคนธรรมดาสามารถเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์มนุษย์ไปได้ตลอดกาล และความรักอันบริสุทธิ์ของคนสองคนสามารถสั่นสะเทือนหัวใจของคนทั้งโลกได้อย่างยิ่งใหญ่ และงดงามเหนือคำบรรยาย